One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขสุขคนเด้อจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้าช่วงมอมอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า เที่ยงเข้ามาแล้วกินข้าวเที่ยงกันหรือยังเอ่ยทางนี้กำลังหา อะไรกินพอดีนะคะโยเกิร์ตราดธัญพืชแล้วก็อินทผลัมเชอรี่หน่อยนึงนะคะแล้วก็ราดน้ำผึ้งค่ะ นี่แหละค่ะอาหารเที่ยงก็จะประมาณนี้นะคะ เมื่อเช้าก็มีลูกค้ามานวดคนหนึ่งก็กลับไปแล้วค่ะก็โอเคอยู่ได้เสริมเติมกันไป วันนี้อากาศไม่ดีนะคะ สิบแปด สิบเก้า องศาฝนปรอยตั้งแต่เช้าจนป่านนี้ไม่หยุดเลยค่ะสงสัยทั้งวันนะคะถือว่าอาทิตย์นี้อากาศก็เที่ยวลมเที่ยวแดดเที่ยวฝนทุกฤดูก็ว่าได้นะคะ อาทิตย์หน้าคาดว่าอากาศจะดีขึ้นเรื่อยๆก็ขอให้เป็นอย่างว่าหน่อยค่ะเพราะว่าอยากจะเจอแสงแดดซะมากกว่านะคะฤดูร้อนนานๆจะ มาถึงที่หนึ่งนะคะ บางประเทศก็ร้อนหนึ่งเดือนสองเดือนบางประเทศก็ร้อนสามเดือนนะคะ เอาว่ากันไปสู้กันต่อไปนะคะเราอาศัยอยู่ในโลกจะร้อนจะหนาวจะฝนก็ต้องต่อสู้กันต่อไปกับชีวิตนี้นะคะ มีเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะถ้าใครเคยได้ติดตามมาเรื่อยๆคุณแม่ที่ไปเที่ยวกับโตโต้เองนะคะที่ พาไปเที่ยวสวนเที่ยวชมธรรมชาตินั่นแหละค่ะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนั่นนะคะแกก็พูดถึงลูกของแกให้ฟังอยู่นะครับเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจแล้วกันนะคะแกก็มีลูกติดกับคนไทยทางเมืองไทยเราผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่งตอนนี้เขาก็อายุ สามสิบกว่ากันหมดแล้วแกว่านะคะใหม่ๆแกก็ที่มาอยู่ฮอลแลนด์แกมาตั้งแต่สี่สิบปีที่แล้วก็ว่าได้นะคะ ทีนี้ลูกกับฝั่งทางฮอลแลนด์นี่แกก็ได้กับฝรั่งคนหนึ่งนะคะ แต่ลูกทางเมืองไทยนะสิแกบอกว่าส่งเสียส่งเรียนส่งทุกอย่างใหม่ๆแกมาทำงานรุ่นเก่าๆเขาก็ทำงานเขาได้เงินเขาก็แกก็ว่าซื้อที่สิบกว่าไร่อยู่ทางบ้านนะคะ แล้วก็ได้บ้านหลังหนึ่งแล้วก็ที่บ้านนั้นก็เกือบสองไร่เลยทีเดียวแกซื้อไว้นะคะ ทุกวันนี้ ตอนที่ลูกเรียนยังไม่จบกันแกก็ช่วยก็ส่งทุกอย่างแต่ละคนก็มีครอบครัวกัน ลูกสาว ก็อยู่บ้านที่แกสร้างไว้นะคะทีนี้ก็อยากเปิดกิจการเงินไม่พอขอแม่อยากเปิดร้านอาหาร ขอแม่แม่ก็เลยไม่อยากจะ ยุ่งมากเพราะว่าแกส่งเสียมาตลอดแกว่าเลี้ยงมาตลอดการเลี้ยงลูกถ้าส่งเงินอย่างเดียวยังไงลูกก็ไม่รู้จักโตนะคะ แล้วทีนี้ก็ ที่ตรงนั้น ตรงที่สร้างบ้านไว้แกก็เลยยกให้ลูกสาวไปแกว่านะคะช่างเถอะแกก็บอกว่าแกขออยู่ทางเมืองนอกเมืองนาดีกว่าตรงนั้นอันไหนพอยกให้เขาได้ก็ได้ทีนี้หลังจากยกให้แล้วแกก็ไม่ส่งเงินให้แกว่าเพราะว่ามีครอบครัวเรียบร้อยต้องรับผิดชอบตัวเอง ทีนี้ก็ <coughs> เอา ที่นั่นแหละค่ะกลับบ้านไปเข้าธนาคารไปหมุนไปทำธุรกิจทำอะไรแต่จังหวะมาโดนโควิดด้วย สองสาม ปีธุรกิจแย่ด้วยอะไรด้วยนะคะ ก็เอาไปจำนองจำนำไว้บ้านเราก็คงธกสอะไรก็ว่ากันไปนะคะก็ได้เงินออกมาหมุนกันหลายแสนเหมือนกันแกว่านะคะ ลูกชายก็ออกรถอีกมีปัญหาอีก อยากให้แม่โปะรถให้ที่อีกที่หนึ่งที่แกซื้อไว้ก็ยกให้ลูกชายไป แล้วแต่จะบริหารจัดการกันยังไงก็แล้วแต่ นะคะแกว่านะคะลูกก็เงินเอาที่ที่แม่ให้นั่นแหละไปเข้าธนาคารอีกมาโปะรถมาอะไรอีก นั่นแหละค่ะแกว่า จะมาให้แม่ช่วยใช้ไม่ได้เขาบอกอย่างนี้นะคะแกบอกว่าที่ทางตรงที่แม่ยกให้แล้วทั้งหญิงทั้งชายนั่น รับผิดชอบกันเราเองแกว่า พวกเธอไปเข้าธนาคารเข้าอะไรก็แล้วแต่พวกเธอแม่ไม่ช่วยอีกแล้วช่วยไม่ไหวแล้วทุกวันนี้แกก็กินเงินเกษียณแล้วเพราะว่าแก ก็หยุดทำงานเรียบร้อยแล้วสำหรับคุณแม่แกว่าแกว่าต้องใจแข็งนะคะกับลูกกับเต้าทางเมืองไทยเราจะใจอ่อนตลอดไม่ได้เพราะว่าเขาเห็นเราเป็นธนาคารอยู่แล้ว แกก็เคยสอนโตโต้เหมือนกันนะคะต้องใจแข็งกับพ่อแม่พี่น้องบ้างแบ่งรับแบ่งสู้บ้างเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าชีวิตของพวกเราอยู่ที่นี่ลำบากบ้าง ลำบากหรือว่าสุขสบายแบบไหนเพราะว่าส่วนมาก เขาก็จะคิดว่าเราเป็นเมียฝรั่งอย่างเดียวมีเงินอย่างเดียวคำว่าไม่มีคงยากสำหรับคำว่าเมียฝรั่ง แกก็ย้ำนะคะแต่โตโต้เองก็พักหลังมานี้ก็ยอมรับว่าตัวเองแบ่งรับแบ่งสู้กับพี่น้องทุกคนนะคะจะให้จะอะไรแต่สมัยก่อนสมมุติว่าให้หนึ่งหมื่นสมัยนี้ก็อาจจะต่อรองมาเหลือ ห้าพัน เหลืออะไรก็ว่าไปเพราะว่าอนาคตของเราเรามองไม่เห็น ตอนเราหาได้เราหาได้เราคิดว่าเราหาเงินง่าย เราใช้ง่ายปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแกบอกว่าตอนที่แกลำบากก็มีเป็นบางช่วงตอนที่แกไม่สบายก็มีนี่แหละค่ะตอนที่ลูกเต้าคนที่อยู่ทางเมืองไทยเขาไม่ได้เห็นตรงนั้นนะคะอย่างทุกวันนี้โลกโซเชียลมีเดียมันก็เหมือนเป็นดาบสองคมอย่างโตโต้เองเป็นสาวโซเชียลก็ว่าได้นะคะยิ่ง Facebook ตอนนี้ก็ทำรายได้ได้ฝั่งเรียวฝั่งอะไรคนก็สร้างรายได้ได้เราก็เย่งโพสแต่เรื่องเที่ยวเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องสนุกสุขสบายเพราะว่าทาง Facebook ส่วนมากมีแต่ครอบครัวพี่น้องจะมาติดตามเยอะครอบครัวทางพ่อทางแม่ก็ว่ากันไปพวกหลานๆอะไรเขาก็เห็นเราแต่การที่จะโพสใน Facebook เพราะว่าเรามาอยู่แดนไกลโตโต้เองจะไม่ค่อยโพสเรื่องลำบากยากเข็นเรื่อง อะไรนะคะส่วนมากจะโพสแต่เรื่องดีๆเรื่องกินเรื่องเที่ยวรู้เรื่องที่สบายหูสบายตาเพราะว่าเรามาอยู่แดนไกลเราไม่อยากให้คนที่ไปสื่อสารต่อหาพ่อหาแม่เห็นเราลำบากแบบนี้แบบนั้นเขาก็จะเป็นห่วงเราเราก็แคร์แต่ความรู้สึกคนอื่นมากกว่า นี่แหละค่ะคุณแม่นี่ก็บอกว่าต้องหัดมาแคร์ตัวเองรักตัวเองให้เป็นนะลูกวันข้างหน้าจะเจ็บจะป่วยจะอะไรวิ่งหาแต่เงินคนที่มาเจ็บมาป่วยแทนเรามันไม่มีหรอกนะเราเท่านั้นนะที่จะพึ่งพาเราได้อย่างลูกเต้าก็เหมือนกันแกบอกว่าถ้ายังเป็นชื่อแกชื่อที่ชื่อบ้านชื่ออะไรยังเป็นชื่อแกอยู่ทางเมืองไทยแกก็ต้องรับผิดชอบหมด เพราะว่าถ้าไปเข้าธนาคารมันก็เป็นชื่อแกแต่ละจุดก็เป็นชื่อแกทีนี้ธนาคารเขาเร่งมาไล่มาจะมายึดมาอะไรก็ช่างแกว่าเขาต้องเรียกมาหาแกทีนี้โชคดีแกบอกว่าแกยกให้ไปเลยลูกชายก็หนึ่งที่ลูกสาวก็หนึ่งที่ทีนี้พวกเธอก็สามสิบกว่ากันทุกคนแล้วต้องรับผิดชอบตัวเองทีนี้แม่แม่แม่กันอยู่ทุกวี่ทุกวันแต่แกก็ไม่ใจอ่อนแกว่าเพราะว่าแกก็ต้องเก็บไว้ดูแลแกเองบ้างนะคะถ้าแฟนเขาดีจริงก็จริงนะคะแฟนฝรั่งเขาดีจริงแต่เขาก็มีลูกด้วยกันเขาก็ต้องรับผิดชอบทางนี้แกว่า นอกจากแกไปเมืองไทยรอบต่อๆไปแกบอกว่าถ้าซื้ออะไรซื้อที่ซื้ออะไรก็แอบซื้อแกจะไม่บอกลูกทางเมืองไทยแกนะคะแต่เวลาไปเยี่ยมไปอะไร เยี่ยมอยู่อาจจะยื่นให้บ้างเวลาไปเห็นกันนะคะ แต่ถ้าจะให้รับผิดชอบรายเดือนรายเดือนมาตลอดแกไม่เอาแล้วแกว่าไม่ไหวแล้วเพราะว่าส่งเสียเรียนจบปริญญากันทุกคนแกว่า ความรู้ท่วมหัวตัวเองก็ยังหนุ่มยังแน่นยังต้องขยันขันแข็งต้องช่วยต้องยืนด้วยลำแข้งตัวเองแกว่าถ้าไม่สอนให้ลูกยืนด้วยลำแข้งตัวเองเราก็จะเป็น ทาสลูกรับใช้ลูกส่งเสียเลี้ยงดูลูกจนลูกห้าสิบหกสิบเราก็จะตายก่อนแกว่านะคะทีนี้แกก็เลยแบ่งสรรปันเวลา แฟนแกฝรั่งไม่อยากไปเที่ยวด้วยแกก็ไปกับโตโต้บ้างหรือว่าไปกับเพื่อนกับฝูงแกก็ไปแกก็หกสิบกว่าแล้วนะคะเกือบเจ็ดสิบแล้วคุณแม่นะก็แกก็ไปเองโชคดีว่าแกขับรถเก่งนะคะขับได้หมดในยุโรปนะคะบางครั้งแกก็ขับไปหาเพื่อนนะคะออสเตรียสุดเขตสวิตเซอร์แลนด์อิตาลีฝรั่งเศสแกไปหมดนะคะก็ถือว่าเขาใช้ชีวิตคุ้มจริงๆเมื่อกี้ก็คุยกับเขานะคะว่าอุ้ยรุ่นบุกเบิกนะคะคุณแม่ขาต้องเก่งเท่านั้นต้องสตรองเท่านั้นนะคะเราก็ชื่นชมเขาส่วนหนึ่งในการใช้ชีวิตเพราะว่าเขามารุ่นแรกๆสี่สิบกว่าปีที่แล้วภาษีภาษาอะไรก็ไม่ได้เขาก็ลำบากลำบนมาอาศัยอยู่กับญาติกับอะไรแกว่ากว่าจะได้ผัวฝรั่ง หาทำงานร้อยแปดพันอย่างภาษาก็ไม่ได้ฝรั่งเขาก็มองเราได้ทำงานแต่ ทำความสะอาดขัดไปถูไปอะไรไปตอนสี่สิบกว่าปีที่แล้วก็คิดดูนะคะการมาอยู่เมืองนอกก็ถือว่าเขาเก่งจริงๆนะคะเขาไม่ได้ภาษาถูๆทีๆเขาก็มาอยู่กันได้ นี่แหละแกบอกว่า แบ่งเก็บแบ่งกินแบ่งใช้ใช้ชีวิตให้เป็นนะลูกตัวอย่างของแกรุ่นเก่าพวกหนูมารุ่นใหม่กันต้องตั้งสติให้ดีหาเงินหาทองก็แบ่งสรรปันส่วนเก็บบ้างอะไรบ้างอย่าห่วงแต่คนอื่นเพราะว่าคนอื่นเวลาจำเป็นมาอะไรมาหรือว่าเราเจ็บเราป่วยเขาไม่มาเป็นแทนเราได้นะแกก็ย้ำโตโต้ก็บอกที่เมืองเดียวกันเหมือนกันถ้าเจ็บถ้าป่วยขึ้นมาเจ้เอ้ยไม่มีใครมาเจ็บแทนเรานะตอนนั้นแกก็สปอยลูกเหมือนกันเพราะความรักลูกเราก็รู้อยู่มันก็เลยก็เหมือนเป็นจุดอ่อนก็ว่าได้นะคะเหมือนเรารักครอบครัวเรานั่นแหละค่ะ แต่ทุกวันนี้อย่างโตโต้เองก็แบ่งรับแบ่งสู้จะส่งเสียพ่อแม่จะส่งเดือนเท่านี้เท่านั้นเราก็จะไม่ไปถามว่าพอไหมพอใช้หรือเปล่าเพราะว่าเงินทองมันไม่ได้หว่านลงมาจากฟากฟ้านะคะไม่ได้ตกลงมาเองนะคะเราต้องออกไปหาเราต้องขยันหาต้องเก็บต้อง ใช้เป็นมันต้องอยู่กับเรานะคะเงินทองของหาได้ถ้าใช้ไม่เป็นแป๊บเดียวมันก็หมดนะคะจะมีกี่สิบล้านก็ช่างเถอะค่ะมันก็หายไปได้ในพริบตาไม่นาน นะคะนี่แหละค่ะก็มีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะการใช้ชีวิตในต่างถิ่นต่างแดนก็ไม่ใช่ว่าจะสะดวกสบายสนุกสุขสำราญเสมอไปทุกคนก็ต้องดิ้นรนและต่อสู้กันนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีจ้า